สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคำแนะนำดีๆ ค่ะสำหรับของแม่ค้าอ้อมนะฮะครั้งนี้ก็ได้รับมอบหมายมาให้แชร์เรื่อง การทำงานของ iMacros เพราะว่าได้เรียนรู้มาก็อยากจะแชร์ให้รู้กันด้วยนะฮะจะได้มีเครื่องไม้เครื่องมือไว้ใช้งานกันสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือใครที่ต้องการ มีเครื่องมือ iMacros ไว้ใช้งานเอง ก่อนเข้าเรื่องวันนี้นะก็ ฝากไว้ก่อนแล้วกัน อีบุ๊กเล่มอีกเล่มหนึ่งของแม่ค้าอ้อมนะฮะ สร้างเครื่องมือผู้ประกาศด้วยตนเองง่ายๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการมีเครื่องมือผู้ประกาศนะฮะ ก็ถ้าใครไม่อยาก เสียเงินโฆษณาแต่ แล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินซื้อเครื่องมือ เพราะว่าซื้อมาแล้วก็กลัวใช้งานไม่คุ้มอะไรเงี้ย ก็ซื้อเล่มนี้ไปใช้งานได้ครับ ไป ฝึกสร้างหัดสร้างเครื่องมือผู้ประกาศของตนเองนะฮะ ครั้งนี้ก็อย่างที่เกริ่นไว้แล้วครั้งกับสำหรับคลิปที่แล้วนะฮะว่า จะมาแนะนำเรื่องการจำค่า current ของ iMacros บางครั้งยกตัวอย่างเช่น ใครที่กำลัง สร้างเครื่องมือผู้ประกาศ หรือเครื่องมือ Submit สินค้าเข้าไปใน Facebook กลุ่ม แล้ว บางทีเราเซต current ตรงนี้ไว้ 200 กลุ่มหรือ 200 loop นะฮะบางครั้ง iMacros เขาทำงานไปเรื่อยๆเนี่ย เบราว์เซอร์หยุดทำงานหรือเกิด Error หรือเกิด ข้อผิดพลาดบางอย่างทำให้เบราว์เซอร์หยุดทำงานไปเนี่ย พอเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ส่วนใหญ่ก็จะจำไม่ได้ว่า iMacros ทำงานถึง loop ที่เท่าไหร่ นะฮะ iMacros จะต้องต่อยอดต่อทำงานต่อเนื่องที่ loop ที่เท่าไหร่ ซึ่ง แน่นอนว่า เป็นการทำงานที่ เราต้องอาศัยความจำเอง เราต้องมา set loop ใหม่ ต้องมาเริ่มใหม่ ว่า loop ที่ต้องการเนี่ยอยู่ที่ loop ที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำให้การทำงานเนี่ย เกิดข้อผิดพลาด แล้วก็บางครั้งโพสต์ไปบางครั้งถ้าเราไม่สนใจไปโพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยอาจจะถูกขับออกจากกลุ่มได้ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันว่าการทำให้ iMacros จำค่า current loop ที่เขาทำงานอยู่ จะทำยังไง แล้วก็หลักการเป็นยังไง วันนี้มาแนะนำเลยฮะ เราเริ่มมาเลยแล้วกันครับ ผมก็ครั้งแรกผมก็ ทำให้ดูก่อนแล้วกัน เป็นตัวอย่าง นะฮะผมก็ลบ URL โค้ดออกก่อน โค้ดทั้งหมดผมได้ทำให้หมดแล้ว แล้วก็ ทดสอบดูเพื่อความรวดเร็วในการทำงาน ผมก็จะก๊อปเหมือนเดิมครับ Copy มา Copy มา มาใช้เลย นะฮะ กระบวนการและหลักการคือเราจะให้ iMacro เนี่ย ดึง CSV ไฟล์ที่เป็นตัวเลขนะสมมติเรามี 200 กลุ่ม นะดึง CSV ไฟล์ที่เป็นตัวเลข มาไว้ มาเขาเรียกอะไรอะ ดึง CSV ไฟล์ที่เป็นตัวเลขมาฝากไว้ที่ตัวแปร var ก่อน อันดับแรก ผมอาจจะพูดผิดพลาดนิดนึงนะเพราะว่า ค่อนข้างจะหลายตัวหลายอย่าง นะฮะต้องขออภัยจริงๆนะอันดับแรกเลยคือหลักการคือเราจะดึง CSV ไฟล์ที่เก็บค่าเป็นตัวเลขเนี่ย แล้วดึงค่าตัวเลขนั้นมาฝากไว้ที่ var นะตัวเลขคืออะไรตัวเลขคือ จะใช้แทนค่าที่เป็น loop นะตัวเลขที่ใช้แทนค่าที่เป็น loop นะครับ อันที่2คือ จะ ดึง CSV ไฟล์ ที่เป็น CSV ที่เก็บ URL ของ Facebook กลุ่ม เข้ามาใช้งาน นะฮะเข้ามาใช้งาน โดยเราจะให้ค่า loop เนี่ยเป็นไปตามตัวแปร var ที่เราเก็บเอาไว้ ปกติค่า loop เนี่ย จะเป็นเลข1ถูกต้องไหมครับ ที่เราเคยทำเลข1เลข2อะไรแล้วแต่ทีนี้คือเราจะใช้เป็นให้อ้างอิงตัวแปร loop เนี่ยตามตัวแปร var ที่เราดึงมาจาก CSV ไฟล์ตัวนี้ นะฮะ ให้อ้างอิงจาก loop นี้ หลังจากนั้น เราก็จะ ทำการอัปเดตค่า ที่อยู่ใน CSV ไฟล์ ด้วยคำสั่งของ iMacro นะด้วยคำสั่งของ iMacro ตัวนี้ กระบวนการทำงานตรรกะไอ้อะไรแนวคิดก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่าอัปเดตทำไมอัปเดตเพื่อ ครั้งต่อไปเวลา iMacro เขา loop ทำงานกับ loop ตัวนี้ เขาจะวน กลับมา อ่านค่าที่ CSV ไฟล์ที่เป็นตัวเลขตัวล่าสุด ซึ่งตัวล่าสุดนี้ได้ถูกอัปเดตโดยโค้ดของ iMacro ไปแล้ว ถ้าค่าใน CSV ไฟล์ตัวนี้เป็นค่าที่ 1 นะฮะ โค้ดก็ทำงานมาทีละบรรทัดทีละบรรทัดจนมาถึง บรรทัดที่นี้บรรทัดนี้ ผมไม่รู้ว่าแต่ละคนอยู่บรรทัดที่ไหนเอาผมอยู่บรรทัดที่ 23 แล้วกัน ตัวนี้จะเพิ่มค่าที่อยู่ ใน var 1บวกไปอีก1นะบวกไปอีก1แล้วก็ผมก็จะ extract var 2ตัวนี้ นะฮะ extract var 2เสร็จปั๊บผมก็จะ ลบไฟล์ CSV ตัวแรก CSV ตัวนี้นะฮะแล้วเขียนไฟล์ CSV ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง โดย ให้นำค่า extract ตัวที่ผม ทำเอาไว้เนี่ยบันทึกเข้าไปใน CSV ไฟล์ตัวนี้ นะฮะนั่นหมายความว่า ถ้าก่อนเลขตัวเลขก่อนหน้าเป็นเลข 1 เมื่อบวกไปอีก 1 ก็เป็นตัวเลข 2 ถูกต้องไหมฮะเป็นการบวกเลข แล้วบันทึกไฟล์ไป พอ ลูปครั้งที่ 2 ที่CSV เขาทำงาน มาครั้งที่ 2 เนี่ย เขามาดึงตัวเลขจากในไฟล์ CSV เนี่ยตัวเลขที่เป็นคอ1ตัวเลขที่เป็นอยู่ในคอ1ก็จะเป็นตัวเลข 2 พอมาถึงตัวนี้ set loop ก็จะเป็นตัวเลข 2 ถูกต้องไหมฮะการดึง data line loop ก็จะเป็น data ตาม loop ก็จะเป็นตัวเลข 2 คอก็จะเป็นการดึง URL ของคอลัมน์และ line ที่อยู่คอลัมน์ที่ 1 ใน line ที่ 2 ไล่ไปเรื่อยๆ พอมองภาพทันไหมครับ ตามทันไหมฮะ นี่คือหลักการของกระบวนการทำงาน นะฮะ ทีนี้ เราไปทดสอบกัน นะฮะก่อนถึงทดสอบผมอธิบายก่อนแล้วกัน ว่าคำสั่งที่เพิ่มมาใหม่ในคลิปนี้ มีอะไรบ้าง คำสั่งที่เพิ่มมาใหม่คือ ผมอ่านว่า eval แล้วกัน eval eval อ่านว่าอะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ <laughs> eval นะฮะ คำสั่ง extract คำสั่ง file delete คำสั่ง save นะฮะมือใหม่อาจจะงงหน่อยต้องเรียนตามทันนิดนึง นะฮะ มือใหม่อาจจะงงหน่อยแล้วตามทันนิดนึง ก็ ส่วนคำสั่งอื่นก็น่าจะคุ้นเคยกันดี เคยแนะนำกันไปแล้ว set data source set loop set data line var นะฮะ var ผมขออธิบายไอตัว eval นี้แล้วกัน ผมอ้าวอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับผมก็บอกตรงผมก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์ ผมก็ เรียนรู้เองแล้วก็ ศึกษามาแล้วก็อยากแบ่งปัน ก็จะเอามาแบ่งปัน ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยแนะนำกันมาได้ คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ คำสั่งนี้จะเป็นการเขาเรียกอะไรผมมองเป็น คำสั่งที่จะเรียก ประกาศให้รู้ว่าเราจะใช้ จะเขียน JavaScript ลงไปในไฟล์ IIM นะฮะภายและคำสั่งภาษา JavaScript เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้เครื่องหมาย เขาเรียกฟันหนูครอบอย่างนี้ นะฮะ โดยปกติเราจะไม่สามารถที่จะบวกค่าตัวนี้ภายใต้คำสั่ง ภายใต้ iMacro ปกติได้ เพราะ iMacro ส่วนใหญ่เขาจะ บันทึกการทำงานบนหน้าเว็บถูกต้องไหมฮะ แต่ไอตัว eval ตัวนี้ เราต้องเขียนขึ้นมาเอง แล้วก็ ต้องการเรียกใช้งานบวกเลขหรือลบเลข หรือเรียกใช้งาน JavaScript ตัวไหนคำสั่งยังไง แล้วก็มาเขียน ขึ้น ภายใต้ คำสั่ง eval ตัวนี้ แล้วก็ภายใต้ฟันหนูครอบ โครงสร้างคำสั่งก็จะเป็น set eval แล้วก็แต่ในที่นี้คือ ผมให้ตัว var 2เนี่ย eval ตัวนี้การคำนวณเลขตัวนี้ ฝากไว้ที่ var 2ผมก็จะใช้เป็น set var 2 eval แล้วก็คำนวณ การบวกเลขนะฮะ ต่อมาก็ผมก็จะใช้ให้หน่วงเวลาไว้ 1 วิ ต่อมาก็จะเป็น set extract extract เป็นการดึงข้อมูลจากหน้าเว็บ เพื่อที่ จะนำไปใช้งานเรื่องของการบันทึกการทำงาน ดาวน์โหลดไฟล์ดาวน์โหลด เพื่อบันทึกการทำงานไว้ในเครื่องของเรานะฮะ ใน extract เนี่ย อาจจะเป็นการ extract field extract form extract text extract URL ตัวนี้ใช้งานได้หมด คือถ้าใครต้องการต่อยอด การทำงานก็สามารถจะเอาคำว่า extract ไปค้นหาใน Google ได้ มีแนะนำไว้เยอะมากนะฮะในเรื่องของการ extract ในที่นี้ผมก็จะ extract var 2ซึ่ง var 2ในตัวนี้ในที่นี้คือก็เก็บตัวเลขที่ทำการคำนวณตัวนี้เอาไว้แล้วนะฮะ แล้วผมก็จะหน่วงเวลาไว้ 1 วิ ต่อไปเป็นไฟล์ delete นะฮะ อันนี้คือคำสั่งของไฟล์ delete นะฮะโครงสร้างการ คำสั่งนี้จะเอาไว้ ลบไฟล์ที่เราต้องการไว้ในเครื่องที่เรามีไว้ในเครื่องอยู่แล้ว ในที่นี้ผมต้องการลบไฟล์ .csv ที่เป็น เก็บตัวเลข เก็บ number ตัวนี้นะฮะ ต้องการลบเพื่อจะเขียนใหม่ นะฮะโครงสร้าง การเขียนก็จะเป็น delete file วรรค name เท่ากับ ทีนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราเก็บไฟล์ บางคนไม่ได้เขียนที่ตำแหน่ง เขียนไว้อย่างนี้ เขาจะ ลบไฟล์ชื่อ update.csv ที่อยู่ในโฟลเดอร์ default ของ iMacro นะฮะโฟลเดอร์ default คืออะไร ก็ตรงนี้เคยแนะนำไปแล้วนี่ฮะโฟลเดอร์ default ของ iMacro นะฮะ เขาจะไปลบไฟล์ในนี้ นะฮะถ้าใครไม่ได้ระบุ path ของไฟล์เอาไว้ ในที่นี้ระบุ path เอาไว้เป็น ที่อยู่ใน AppServ www insert iMacro แล้วก็ update.csv ผมระบุให้ลบไฟล์นี้แล้วก็คำสั่ง save ก็ตรงตัวนะฮะ save ก็คือบันทึก ไฟล์บันทึก ค่า ที่เราต้องการ extract เนี่ย type extract type นี้นะฮะที่เรา extract เอาไว้เนี่ย ไปในโฟลเดอร์ ไปในโฟลเดอร์ของ ตำแหน่งนี้ไฟล์ชื่อ update number.csv นะฮะนี่คือการ บันทึกไฟล์ นะฮะกระบวนการทำงานทั้งหมดนี่คืออธิบายให้เห็นภาพอธิบายความหมายของภาษาอธิบายการทำงานให้เห็นภาพแล้วก็เดี๋ยวจะไปทดสอบกัน ทีนี้ผมลอง play นะ ลืมบอกไป ก่อนที่ จะเรียกใช้งาน update number เนี่ยก่อนอื่นเราคือต้องอันดับแรกเราต้องไปสร้างไฟล์เอาไว้ก่อนอย่างนี้ผมสร้างไว้แล้ว ไฟล์ชื่อ update.csv แล้วก็ สร้างตัวเลขที่เป็นตัวเลขเริ่มต้นเอาไว้นะฮะบางคนอาจจะเริ่มต้นที่ 1 ก็คีย์คำว่าเลข 1 เข้าไป นะ ก็เดี๋ยวไปทดสอบกันดูครับผม ปึ๊บ ผมเก็บอันนี้คือเลข 0 คอ1ฮะของไฟล์ update number csv ตัวแรกปั๊บ คอ1เก็บ URL นะ URL ของตัวนี้ นะฮะ แล้วก็เขาจะบวกเลขแล้วก็ เห็นไหมฮะ อันนี้บวกเลขขึ้นเป็น1ละ ปึ๊บ เห็นไหมฮะเขาจะไปตาม URL ที่ ระบุ พอมองภาพไหมฮะ ทีนี้ผมก็ไปดู update number นิดหนึ่ง เห็นไหมฮะ number ก็จะจาก0เนี่ยเป็น2ละ คราวนี้ผมลองเพลย์อีกรอบหนึ่ง นี่2นะฮะ URL นะฮะเขาจะไปตาม URL ที่เราดึงอ้างอิงจาก var นะฮะตัวเลข2ก็ รอสักครู่นะ เน็ตผมช้านิดนึงตัวนี้เขากำลังโหลดอยู่ ก็นี่คือระหว่างรอก็นะฮะก็ ครับเสร็จแล้ว ไปดู เมื่อกี้เปิดไปแล้วนะ3ตัวเลขก็จะโดนถูกอัปเดตไปเรื่อยๆทีนี้หลักการทำงานปกติเราเซตไว้ที่200ใช่ไหมฮะเราก็พิมพ์ว่า200แล้วจากนั้นเราคลิกที่ loop play loop เลย3บนการทำงานใช่ไหมเขาจะไปตามกลุ่มตามไฟล์ data source และตามตัวเลข number ที่ได้รันเอาไว้ นี่คือกระบวนการทำงานของ play loop นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการ โพสต์กลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย ก็จริงๆ ใครที่ซื้ออีบุ๊กไปก็จะแถมโปรแกรมไปด้วย ทีนี้ใครต้องการเขียนเองต่อยอดเองก็ มาดูวิดีโอนี้นะฮะแล้วก็เอาไปทำตามกัน นะฮะ ก็นี่คือกระบวนการทำงานที่จะทำให้ iMacros จำค่า current ของกลุ่ม ที่เรากำลัง ของกลุ่ม Facebook หรือ current ของ iMacros ที่เราได้ เขียนเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ เวลา iMacros เขาหลุดหรือ กระบวนการทำงานของเบราว์เซอร์ผิดพลาดหลุดออกไปแล้วเวลาเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่จะได้ไม่ต้อง มาปวดหัวแล้วก็มานั่งนึกว่า current ตัวล่าสุดเนี่ย ที่ iMacros ทำงานเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งโพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งซึ่งถ้าบางคนมีเป็น 700-800 กลุ่มเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่แล้ว นะฮะ ก็เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่า ถ้าสมมติไป iMacros เขา ตัวนี้เขาหลุดสมมติผม stop ไปนะ stop ไปแล้ว แล้วผม กด play loop อีกรอบหนึ่ง อันนี้ผมไม่แก้ไขนะฮะถ้า play loop อีกรอบหนึ่งโดยปกติเขาจะกลับไปเริ่มที่ URL ตัวเดิม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะ นี่คือเลข 4 นะฮะสถานะปัจจุบันของอัปเดต number .csv คือ 4 นะผมกด play loop อีกรอบหนึ่ง นี่สถานะคือ 4 นะครับ เห็นไหมเขาก็จะเดินทางต่อไปของเขา เลข 4 โอเค ผมทำให้นี่แล้วกัน ไว้ให้ดูว่าเมื่อกี้มาถึงนี่ นี่ผมก็จะ play loop อีกรอบหนึ่ง อันนี้ถึงเลขที่ 6ที่ 6 เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ กรุ๊ปให้ดูแล้วกันว่า ตัว มาถึงกลุ่มที่ 6 นะฮะถึงกลุ่มที่ 6 แล้ว ผมกด stop แล้วกด play loop อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ถึง 7 นะฮะ 7เขาจะไปกลุ่มที่ 7 ต้องเป็นกลุ่มที่ 7 นะครับ เป็นกลุ่มที่ 7 เห็นไหมฮะ นี่คือเขาจะเดินสายของเขาไปเรื่อยๆคือที่ต่างว่าเบราว์เซอร์หลุดแล้วเราต้องมากด play loop อีกรอบหนึ่ง กลุ่มที่ 8 ปึ๊บ นี่คือกลุ่มที่ 8 stop ต้องเป็นกลุ่มที่ 8 นะฮะ เห็นไหมฮะเขาจะไล่ไปเรื่อยๆกรณีถ้าเบราว์เซอร์หลุดเนี่ย เวลาคุณมา play loop อีกรอบหนึ่งคุณก็ ต้อง ไปคำนวณเอาเองแล้วกันว่ากลุ่มคุณมีกี่กลุ่ม สมมุติตอนนี้ผมมี 200 กลุ่ม หักไป 8 นะฮะ ก็ตัวนี้ ก็จะเป็น 192 max 192นะเพราะว่ากลุ่มก่อนหน้าที่เราโพสต์ไปเนี่ย มันได้นั่นไปแล้ว แล้วเราจะรู้ไงว่าตัวเลขตัวไหนคือ 192 ก็เราก็ ไปดูในส่วนของ update current ตอนนี้เป็น 9 อยู่ สมมุติเบราว์เซอร์เขาหลุดไป เราก็ต้องมาคำนวณแล้วว่า กลุ่มที่เราการโพสต์สูงสุดเท่าไหร่ สมมติมี 200 200 แล้วก็ลองมาลบ 9 ลบ 9 max current เนี่ย ก็จะกลายเป็น 191 ถูกต้องไหมฮะ 191 แล้วก็ play loop ต่อ นะฮะ191 นี่ก็เป็น 9 เขาจะเป็นกลุ่มที่ 9 แล้วไปกลุ่มที่ 9 เนี่ยเขาจะทำงานเงี้ยไปเรื่อยจนครบจำนวน loop ที่เราเซตเอาไว้ นะ ก็เป็น เทคนิคเคล็ดลับเลยเขาเรียกอะไรไม่ใช่เคล็ดลับสิ ผมว่าเชื่อว่าหลายคนคงรู้แล้วก็มือใหม่ก็อยากรู้เหมือนกัน ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมขอแนะนำ เอาไว้สำหรับคนที่ ต้องการสร้างเครื่องมือผู้ประกาศ แล้วก็ต้องการสร้าง iMacro ที่ทำงาน ได้แบบอัตโนมัติมากที่สุด แล้วก็ได้แบบว่า ยืดหยุ่นมากที่สุดสำหรับคนที่ ปวดหัวกับการที่ต้องมานั่งจำว่า ตอนนี้ iMacro โพสไปเท่าไหร่แล้ว ถึง URL ที่เท่าไหร่ จะต้องมานั่งจำ current อะไรเงี้ยนะคราวนี้ก็ไม่ต้องจำละ คราวนี้ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลว่าไอมาเบราว์เซอร์จะหลุด หรือเปิดขึ้นมาเบราว์เซอร์มาใหม่ หรือกดเผลอไปกด stop แล้วจำไม่ได้อะไรเงี้ย ก็กด play loop ต่อเลย นะฮะ ก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันถือว่าเป็นการแนะนำดีๆ บางคน มองภาพไม่เข้าใจไงก็ลอง play เล่นวิดีโอตัวนี้ใหม่รอบหนึ่งลองดูว่าผมอธิบายอะไรไว้บ้าง แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจหรือสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามมาได้นะฮะ ครั้งหน้าผมจะมาแนะนำหรือไกด์ในเรื่องของ ตอนนี้เนี่ย เราต้อง เข้าใจว่า สมมติ กลุ่มที่เราโพสต์ไว้เนี่ยมี200 กลุ่ม พอเบราว์เซอร์หลุดไปทีนึงเราต้องมานั่งคำนวณอะไรใหม่ มันยุ่งยาก ครั้งหน้าผมจะทำให้ iMacro ทำงานได้auto เพิ่มมากขึ้น นะฮะเพิ่มมากขึ้นด้วยการเขียน iMacro ที่เป็น .js ให้ แนะนำเป็นโครงสร้างแล้วกันที่เป็น .js โดยที่เราไม่ต้องมาคำนวณไม่ต้องมาสนใจว่า iMacro หลุดไปแล้วเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่ต้องมานั่ง play loop ครั้งหน้าจะมาแนะนำให้ทำ แบบว่า iMacro ทำงาน เสถียรขึ้นแล้วก็ รู้เยอะขึ้น ว่าเราต้องการทำงานกี่ loop พอถึงจำนวน loop ที่ 200 ก็ให้เซต loop ตรงนั้นน่ะกลายเป็น0พอถึงสูตร loop ที่ 200ทำงาน ให้หยุดการทำงานทันที โดยที่ไม่ต้องทำงานต่อ คราวนี้เวลา รัน iMacro เอาไว้ ไม่ว่าจะรันอย่าง Facebook เนี่ยต้องรันนานหน่อย เราไม่มีเวลานั่งเฝ้าเราก็รันทิ้งไว้เลย พอถึงเวลา iMacro ทำงานครบ loop จำนวนที่เราต้องการแล้วบางคนอาจจะมี 800 loop เนี่ย800 กลุ่มเนี่ย พอถึง 800 กลุ่มปุ๊บ ก็ให้ iMacro หยุดการทำงานทันที โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสั่งหรือไม่ต้องมานั่งเฝ้าว่า ตอนนี้ถึง iMacro ทำงานถึงไหนแล้ว loop ที่เท่าไหร่ เราสามารถที่จะกด play ต่อได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลหรือ แล้วมี alert บอกด้วยว่าตอนนี้การทำงานจบแล้วนะเสร็จแล้วนะ ก็ไม่ต้องกังวล ข้างหน้าจะมาแนะนำเรื่องการทำงานตรงนี้กัน นะฮะจะได้มี iMacro ที่ทำงานแบบอัตโนมัติมากที่สุดจำค่าต่างๆได้มากที่สุด แล้วก็ สิ้นสุดกระบวนการทำงานได้เอง โดยที่เราไม่ต้องมานั่งสั่ง ไม่ต้องมานั่งกังวลนะฮะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยละกันหนังสือเล่มนี้สำหรับคนที่ต้องการมีเครื่องมือผู้ประกาศ ไว้ใช้งานเองนะฮะสำหรับมือใหม่จริงๆ ก็แม่ค้าอ้อมเขามีแนะนำเอาไว้ แล้วก็คนที่ต้องการค้าขายออนไลน์ นะฮะก็มีแนะนำไว้เป็นอีบุ๊ก5 สเต็ปมือใหม่ขายของออนไลน์ ก็แม่ค้าอ้อมก็ได้แนะนำจากประสบการณ์จริงๆนะฮะก็ มีทั้งเป็นอีบุ๊กแล้วก็มีทั้งเป็นในส่วนของบล็อก นะฮะรู้ก่อนซื้อขายออนไลน์ แนะนำกันนะฮะก็เป็นบล็อกที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการซื้อขายออนไลน์ของแม่ค้าพ่อค้ามือใหม่ แนะนำจากประสบการณ์จริง แนะนำจากกระบวนการทำงานของแม่ค้าอ้อมจริงๆนะฮะ เข้ามาศึกษาก่อนได้ เพราะว่า บล็อกนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าใครได้เข้ามาสัมผัสได้เข้ามาหาความรู้เนี่ยจะรู้เลยว่า แม่ค้าอ้อมเขาได้จริงใจแล้วก็ ให้เนื้อหาที่เป็นประโยชน์จริงๆนะฮะแล้วก็ต่อยอดถึงเรื่องของการสร้างเครื่องมือผู้ประกาศที่แม่ค้าอ้อมได้ใช้งานอยู่ นะฮะ ในส่วนของ อีบุ๊กเนี่ยก็จะมีส่วนอีกเล่มหนึ่งที่ต่อยอด ไปอีกนะฮะเรื่องการทำงาน iMacro บวก jQuery นะฮะสำหรับคนที่มีพื้นฐานการทำงานอยู่แล้ว แล้วก็อยากต่อยอดเรื่องการทำงานเพื่อให้ iMacro เขาทำงานได้เป็นอัตโนมัติมากที่สุดนะฮะก็จะมีส่วนของ iMacro บวก jQuery ให้ต่อยอดกันนะฮะ ก็จะมีวิดีโอรีวิว เรื่องการทำงาน นะแล้วก็ เท่านี้ฮะฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ครั้งหน้าก็จะมาแนะนำเรื่องการทำงานของ iMacro สาระดีๆของ iMacro แล้วก็เทคนิคดีๆนะฮะย้ำว่าผมเองก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์นะฮะแม่ค้าอ้อมก็ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์แต่ ได้ศึกษา หาความรู้เองแล้วก็ออกมาแนะนำออกมาแชร์กัน จะได้มีเครื่องมือเอาไว้ใช้งานสำหรับคนที่ เป็น iMacro อยู่แล้ว และอยากต่อยอดหรือเก่ง iMacro อยู่แล้ว มาเจอคลิปนี้แล้วรู้อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับว่าผมผิดตรงไหนหรือว่าอยาก มีเทคนิคดีๆอะไรจะแนะนำเพื่อนๆ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในวิดีโอในบล็อกนะฮะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ